จุดเด่นของนายหน้าประกันชีวิต หนึ่ง ไม่บังคับยอดขายใดๆทั้งสิ้น ในรอบหนึ่งปีไม่มีขายให้ใคร ยอดเป็นศูนย์ รหัสไม่ถูกตัด ไม่ถูกปิดโค้ด สอง สามารถแนะนำได้หลายบริษัท เปรียบเทียบความคุ้มครองได้ สาม ไม่ต้องย้ายค่ายไปไหน เพราะแนะนำได้เกือบทุกค่าย สี่ ได้รับค่าคอมไม่แตกต่างจากตัวแทน ปีแรกและปีถัดๆไป ห้า สามารถนำยอดมารวมฝั่งวินาศภัย เพื่อปรับระดับในแผนการตลาด เอ็ม จี เอ็ม ได้ หก ได้รับค่าแนะนำและค่าสายงานในฝั่งของนายหน้าประกันชีวิต เจ็ด ผู้ต้องการซื้อประกันชีวิตแบบประหยัดได้รับค่าคอมสูง ถือเป็นส่วนลดในการซื้อประกันชีวิตของตัวเอง สามี ภรรยา และบุตร โดยไม่ต้องขายให้ใคร การมีใบอนุญาตนายหน้าถือว่าตอบโจทย์ แปด สามารถเข้าคอร์สอบรมออนไลน์และออฟไลน์ของบริษัทศรีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์ได้ เพื่อนำความรู้ไปวางแผนการเงินในครอบครัวตัวเอง โดยไม่ขายให้ใคร หรือจะไปวางแผนให้ผู้อื่นก็ได้ เพราะไม่ได้บังคับยอดขายใดๆทั้งสิ้น สามารถสอบถาม หรือกดติดตามช่องของคุณสรพงษ์นะครับ